ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยฮวก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านห้วยฮวก ตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โรงเรียนของเราก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2501 มีเนื้อที่ 14 ไร่ 17 ตารางวา โดยมีนายเกรียงศักดิ์ บัวหา เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันมีนายปรัชญา โกสม ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนเพ็กพัฒนาวิทยา และนางโฉมยง เย็นใจ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้น 4 คน โรงเรียนบ้านห้วยฮวก มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆ ด้าน มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่งออกสู่สังคม ด้านสภาพแวดล้อม มีสภาพห้องเรียนที่สะอาด บรรยากาศดี กว้างขวาง มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ครูผู้สอนสามารถใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่มีคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัย ให้นักเรียนได้เรียนรู้และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพความสำเร็จในปีการศึกษา 2567 ถึง 2568 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพลศึกษา ป.1 ถึง ป.6 การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ป.1 ถึง ป.6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 สูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการประเมินความสามารถทางด้านการอ่าน RT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 สูงกว่าระดับประเทศ ทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นใช้หลักการบริหารแบบส่วนร่วม ทั้งชุมชน ผู้บริหาร และคณะครู มาเป็นแกนหลักในการพัฒนา ส่งผลให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยฮวกพัฒนาการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ